เดี๋ยวเจอคนเหรอ
เฮ้ยเจอคนเหมือนกันว่ะ
ตายมาใช้ตัวเต็ม
เป็น I am robot ละ
เฮ้ย
เคไม่ได้
ทำไมนายยอม
เฮ้ยโดนตัวเต็มยิง
ไปไหนกันวะเนี่ย เอ้าแหลมกับมอสอยู่คนละที่อ่ะ
ไอ้แหลม
แหลมที่
เอ้ยติดคอมเลยวะเฮ้ยฮัลโหล
ไม่หรอตอนแรกฮัลโหลอยู่เลย
ฮัลโหลคัตสึดึง
เฮ้ยที่มันลุมกู3ตัวนี่หว่ากูยิงตายไป2แล้ว
เออ
คนละที่เลย
คัตสึดึงแยะ
วันนี้กูปั๊มยาแบบ โอ้โหเฮียยิงเข้าหัวแล้วแม่งไม่ตาย
เดี๋ยวตามไป
นี่หรือเปล่าไม่ใช่
ไอ้ตีอยู่น่าอยู่เนินข้างหน้ามึงเลยอุ้ยไอ้เหี้ยหอมยิงมึง
โอ้ยเหี้ยหอยิง
ใช่หอมไป
เฮ้ยมันยิงหออยู่สวย เปิดตำแหน่งไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
เซิร์ฟ ฮอลโลครับ
ไอ้สัตว์ฮอยิงกูแน่นอนเลย
ฮอลโลเซิร์ฟเวอร์ 5x
ไม่มีบ้านมีบ้านหอมันยิงมึงว่ะเพื่อน มึงน่าจะตาย เอ้า
ตาย
หอมึงเด็กกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหอหัวคุ้ยบันไล
กูน่าจะอยู่ว่ะเพื่อนเห็นศพกูแล้ว
อู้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 
แหลมตายนะ
ตายเลย
ลิงพันไหน
ไหนมันมีคนเหรอที่
เฮ้ยมี
เฮ้ยแหลมในนี้มันมีคนนะเนี่ย
ตีมันมีตัวเต็มทิศ120
เหี้ยแล้วไม่มี
แอบหลังเห็นปะ
กูอยากวางเตียงมากเลย
มันทำของกันอยู่เนี่ย
เฮ้ย2ตัว2ตัว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มันมีอีกตัวหนึ่งข้างหน้ากู
ไหนอ่ะเข้ามา
ทางนี้ตามมา
น่าจะหลังหินข้างหน้าตีบ้านหลังหินข้างหน้าเนี่ยเจอ
เจ็บ
บ้านหน้าเลยใช่ปะ
ใช่ใช่บ้านหน้าเจอมึงระวังซ้ายกูล็อกขวาให้
อุ้ยบ้านยิงกู
ได้ยินเสียง
ยิงโดนไปแล้วไอ้เหี้ย
ตายป่ะมึงอ่ะ
กูไม่ตายกูไม่ตาย
ได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
มึงเก็บของมาเล่นได้เลยเว้ย ของมันอยู่ตรงนี้ระวังนะ
เตียง
โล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 นะเอ้ยเหี้ย ซัดยัดแม่เกือบ
รอด้วยอยากยิง
เหี้ยมีคนเอาบ้องมายัดเราแล้วมั้ง
มีชุดไฮป่ะวะ
เปิดประตูด้านบนมันเปิดประตูด้านบน
ปีศาจ
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ข้างล่างขวาตี
เฮียนี่มี M24 มึงไปเอา
ตาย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 
ไอตัวนี้ดิตัวเนี้ย ตัวนั้นแหละ
โอ้ยเฮีย
ชุดกูไม่ครบกูขอ
เปิดเก็บมาหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูข้างหน้า
เอาอะไร
มึงไปช่วยมอสก่อน
ดูขวาเลยเดี๋ยวดูซ้าย โอ๊ยไหนยิงวะอุ้ยไหนยิงอ่ะ
มันกู้ของไว้มันกู้ของให้เพื่อนมันข้างบนบ้านข้างบนบ้าน อ๋อมันกู้ของให้เพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหใส่ยิงตาย ไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
ไอตัวบ้องยิงตายยัง
ไอ้ตัวบ้องหน้าตายแล้วเดี๋ยวกูดูของว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้คืออะไรเก็บเหรอ
บ้องไฟบ้องไฟเอาไง
ฝากได้อยู่
ไปหลังมาหลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เอ้ยมีตัวมาหน้าแหลมอ่ะชุดแก๊ส
ไหนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องเอาหลังก่อนเพื่อนเอาหลังก่อน
ตายตายตาย
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
โอ้โห
จอมุโตะปูตุ
เฮ้ยเฮ้ย ผมมันยิงจากในเมืองไอ้ตี
ไม่ใช่มันอยู่ข้างนอกก็มี
มึงหามุมปิดก่อนนะเดี๋ยวกูต้องเล่น
ไอตัวในเมืองก็ยิงไอตัวในเมืองก็ยิง ระวังไอ้
เฮ้ยเฮ้ยแหลมนอก
อ้าวชิบหายแล้ว
เอาแล้วไปยิงโอ้โห
ระวังระวังต้องเล่นมุมต้องเล่นมุมขวา
เยอะของไม่เยอะไม่เป็นไรไม่ต้อง
เยี่ยหนักใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิง
อุ้ยกูจะอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
อย่าโดนอย่าโดน
มียาปั๊มไปมียาปั๊มไป
เจ็บมันยิงเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยมึงไปเถอะไอ้เหี้ยไปอยู่
ลงเถอะลงเถอะ
นี่ไงกำลังกลับให้เนี่ย
เหี้ย
ยิงดิไอ้บ้า
ไอ้สัตว์เดียวดีนะกูยิงมันตายไอ้เหี้ยมันตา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 ย
ก่อนหันหัวไปขนาดนั้นแล้วเพื่อน
ดีนะมันตายสัตว์เดียวกูยิงโดน
เลือดกูไหลเรื่อย
มึงยิงก่อนไอ้เหี้ยหัวแบบไอ้เหี้ยมาจ้องหน้ากับแม่งไอ้สัตว์มาไม่ยิง
เกือบ
ๆไอ้กระสุนไฟยิงกู
ไม่คือเกือบหมดสี่อ่ะไอ้เหี้ย
ยิงเขา
แล้วเลือดกูเหลือสี่ไอ้สัตว์
กูเหลือห้าไอ้สัตว์ถ้ากูไม่ยิงนะเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดแม่งไหลเรื่อยๆอ่ะ
และสัตว์คนกลับก็ยิงไม่ได้เห็นแต่ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหม
เฮ้ยมีคน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ที่ W เหมือนข้างหลังจะเป็นบ้องว่าเห็นไกล
มันกำลังเดินมาทางนี้เหรอ
ๆไม่วิ่งไปอ่ะเหมือนจะมาแล้วมาขับไป
แล้วก็
เฮ้ยไอ้สัตว์ ใครยิงวะ
เฮ้ยนายนาย
หลังหินน้อยจะละ
เฮ้ยน็อก
น็อกปะ
เฮ้ยยัง
มาที่
ตายตายตายโอ้โหไอ้เหี้ยไอแคนเดิมแคนเดิมไอแคนสกัม M39
I can see your voice
มาได้ไงวะไอ้เหี้ยเนี่ย
พวกมันอยู่ไหนเปล่าระวังนะ
เฮ้ยนี่ไง
เสียงแม่งเยอะจัด
เฮ้ยเหี้ยมันเอาฮอยิงกูเอ้ยไม่ใช่มันเอาไอ้เหี้ยยิงกู
เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยแหลมยังไม่
ตีมันนึงตีมันนึง
เตียงเลย
เจ็บความไกล
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โดนโดนโดนตีได้เหรอ
แตกหนึ่งแล้วมันแตกหนึ่งแล้ว
ฝ่ายเราโดนยัดว่ะ เจ็บที่โดนยัดว่ะไอ้สัตว์ไปนึง ผมกันหยาบ
ว่าจะต้องมาโดนตรงนี้ไอ้เหี้ยเลยจะไม่ได้วางเลยจัดเตียง
โอ้บอลยัดกูเลยเหรอน้อง
แปลว่ามันจะมาเคาน์เตอร์เหมือนกันนี่หว่า
ใช่พวกมันเหรอที่ยิงอ่ะ
มันหรือเปล่า
ใช่
ที่เลดอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไงก็อาจจะเป็นพวกมันไงไม่งั้นมันจะเดินมาทำไมอ่ะ
ยัดกู
ไอตัวเนี่ยมันตอนแรกมันถือบ้องแล้วมันวิ่งกลับแล้วมันก็วิ่งกลับมา
เห็น BTG ด่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่หนึ่งอยู่ มันน่าจะเหลกกันหรือเปล่า
กำลังรีบวิ่งไปอยู่หลังสองตัว
ไอ้เหี้ยโดนลุมไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับได้นี่นะ
ไหนอ่ะโอ้โห
เฮ้ยไอแหลมได้รถละไอแหลมกำลังขับ
โอ้ย ตายเอามากูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ตายเลยยิงเลย
ไอ้แต่กูลูก
มึงยิงล่อมึงยิงล่อหน่อยได้ป่ะมึงยิงล่อหน่อยได้ป่ะกำลังมาชิหลัง
โดนนัดอุ้ยเฮียไม่เห็นกูละ โอ้ยเฮีย ชุดเดียวหายเลย
เดินไป
กูตาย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 อยู่กูน็อกอยู่
ว่าหลังมีหนึ่ง
เออนี่ไอสัตว์โดน
กลับ
ไอ้เหี้ยข้าวนะไอ้เหี้ยต่างกันหรอก
ต่าง
ตายสัตว์ มันตายฟังกู
กำลังไปเพื่อน
เหี้ย โดนโม่กูเก็บไอ้แม่เย็ด
อยู่นะมึงเพื่อนมันอยู่นะโลก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เหี้ยไม่มีของ
ตัวกำลังอยู่บนถนน
โดนโอ้ยเหี้ย
เหี้ยวิ่งช้าจังวะ
ตายตายตาย
สวยเก็บของมันเพื่อน
ก็เห็นบอม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ตีรอเลยตีรอเลย
ภาพเดิม
โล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 ตัวนึงโลตัวไอ้เหี้ยกูตายว่ะ มันโลมากเว้ยมันโลมาก
ไอ้เหี้ย มันล่อเพื่อนมัน
มาร์คเติมได้ปะ
กูไปจ่อยมันได้
อันนี้โอเคเอ้ยไอ้ตีตายปะ
ไม่
โอเคโอเคโอเค
กำลังจะตาย
ต่างด้วยจัด
มันน่าจะไอ้เหี้ยนั่นน่าจะพุ่งเดียวกันอะ
มัน MJ อะแคนมัน
ผมไม่เห็นว่า
ปรับภาพคนโต
กูตายว่ะกูตายเหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยไม่เห็นกูนะมันยิงกูจากบนบ้าน ใครวะ
อันนี้ใครยิง
แคนใครอะ
กูยิงกูยิงกูยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครยิงกูวะ ไอ้ยี่นี่แคน55นี่
เออแคนในฟาเตอร์
เอ้าน้องนายยิงเพื่อนผมอะ
เอาแม่งเลยเพื่อนเอาแม่งเลยฟังกูเอาแม่งเลยเพื่อนช่างแม่งเถอะ
บอกมันดิ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ตาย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 เหี้ยดอกตายเหี้ยดอกตาย ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยชุด มันมีเพื่อนมันมาเติมอีกชุดแก๊สอยู่ไหนวะ ว่ามาอีกปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจากไหนวะ
เฮ้ย ตายวะ
ตัวเดิมแน่
ยัง เฮ้ยมันยิงมาเฮ้ยมันยิงมาจากไหนอะ
น้
น้ำปะ
ไม่มันโดนทางน้ำยิง
เมื่อกี้มันมีเลเซอร์อะไอ้เหี้ยมันยิงเล็งหัวกู พวกไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เจอแล้วเจอแล้ว ตายตายเหี้ยอุ้ย โอ้โหมีตัว
ที่หลังไม้
เฮ้ยใครอะ มา
ไม่ต้องสนใครยิงเลย
เจม
เลยไอ้55ก็ยิงเลยใช่ปะ
ยิงเลยก็ยิงเลย
ตอนเนี้ยเรา
ห้ามเชื่อใจฝรั่งเป็นไงเชื่อใจคนไทย ยังไม่ต่าง
นานๆเจอคนไทยทีอะ
หน้ากูไปข้างหน้ากูเพื่อน อยู่ไหนวะ ตาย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 มันใช้เอเค
เอ้ยมีฮอมาลง เอ้ยตายเอ็ม ฟิต เฮ้ยแก๊งดัง เนี่ยแคนไอยูไซเนี่ย เสียงใครวิ่งข้างบนอ๋อตัวเปล่านี่หว่าโอ้ C4 30 อัน
โอ้
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวช่วยเก็บหน่อยของเต็ม
ไหน
นี่เหลืออัน
มาแล้ว
โอ้กูตายกูตายมีอีกเยอะไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวเดียว
ตกความยายเต็มกัน
หลังเรา
เขาบนหัว
ตายหนึ่ง